ทำไมคนลาวถึงชอบใช้เงินบาทไทย แต่ไม่ชอบใช้เงินเวียดนามนั่นเองเนาะ
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
น้องแฝดบอมยูเด้อ
มื้อนี้น้องบอมน้องยูก็มีคลิปนำเสนอเรื่องที่ว่าทำไมคนลาวถึงชอบใช้เงินบาทไทย แต่ไม่ชอบใช้เงินเวียดนามนั่นเองเนาะก่อนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ต้องขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อเนาะเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันเลยเนาะก่อนอื่นน้องบอมน้องยูก็หาเงินมาได้อยู่ประมาณนี้เนาะเรามีเงิน
กดไลค์กดแชร์ แม่น ไป เลาะขออายไปเลาะยืมอายกับเอื้อยมาเนาะ
เรากับมีเงินอยู่ประมาณนี้เนาะสี่สกุลเงินนั่นเองเนาะทุกคน
สองสามสกุลเงินแต่ว่าสี่ใบ
ใช่ 3สกุลเงินเจสี่ใบนั่นเองเนาะเดี๋ยวทอนเงินก่อนเนาะทอนเงินให้เป็นระเบียบก่อน <laughs> นี่คือสกุลเงินแรกให้น้องบอมอธิบายเนาะอันนี้คือเงินเวียดนามนั่นเองเนาะทุกคนนี่
แม่นอันนี้คือเงินเวียดนามเนาะอันนี้คือ
เงิน ลักษณะก็จะประมาณนี้เนาะ
แม่น10,000โด่งเนาะ10,000โด่งของเงินเวียดนามเนาะทางหน้านี่อันนี้ก็จะเป็นข้างหลังเนาะ
ลักษณะข้างหลังก็จะประมาณนี้
แม่น
ใบมันเนาะทุกคนใบนี้จะมืนเนาะใบนี้เนาะบ่เป็นแบบใบเจียปกติคือเงินอื่นเนาะใบนี้มืนทุกคน
แม่น ถึกนำกับบ่อัน
ถึกน้ำกับบ่เปียกเนาะใบนี้ถึกน้ำละลื่นน้ำนี่บ่ติดเลยเนาะน้องยูว่านะเพราะว่ามันลื่นแห้ง
แม่นเงินเวียดนามหันจะมีสองใบเด้อทุกคน
ลักษณะแบบนี้เนาะ แม่นลักษณะจะเป็นแบบนี้แล้วก็ใบที่สองเนาะทุกคนนี่
นี่อันนี้ก็จะเป็น5,000โด่งเนาะ5,000โด่งของเงินเวียดนามเนาะมีเราจะมีสองใบคือ
สองใบคือ
10,000โด่งกับ 5,000โด่งเนาะ
10,000 โดง
อ่ะน้องยูเอา5,000โด่งนี่
<laughs> ลักษณะของแต่ละใบก็สิต่างกันแบบแตกต่างกันน้อยนึงเนาะแตกต่างแต่ตัวเลข <laughs> นี่ ลักษณะข้างหน้าจับเนาะอันนี้บอมลักษณะข้างหน้าของเงิน ของเงิน
เงินโด่ง
ดุง <laughs> ของเงินเวียดเนาะของเงินเวียดก็สิประมาณนี้ทางหน้าสองใบก็สิประมาณนี้แล้วก็ทางหลังเนาะทางหลังก็สิประมาณนี้ทางหลังแต่ว่าใบนี้มันจะเป็นใบแบบมืนใบนี้จะเป็นใบแบบเจียเนาะใบเจีย
แม่น
แล้วก็
มีเงินมานำทุกคนสามสกุลที่เฮาว่าเนาะ
มีเงิน <laughs> นี่
คือเงินโด่งแล้วก็เงินหยวนแล้วก็
เงินดงเงินดวง
เงินบาท
อันนี้เงิน
เงินหยวนของประเทศจีน
หยวน 1 บาทเนาะเอ้ยบ่แม่น <laughs> 1 หยวน
หนึ่ง หนึ่งหยวน
<laughs> ผิด1หยวนเนาะ1หยวนถือ ที่ถืออยู่ประมาณนี้เนาะลักษณะข้างหลังก็จะประมาณนี้ข้างหน้าก็จะประมาณนี้1หยวน แล้วก็อันนี้เงินบาทเนาะ
นี่เนาะ ที่สำคัญคือเงินบาทเนาะ
บาทหลายก็หลายหลายแหละ
บาทมีหลายก็บาทบ่มีก็บ่มีบาทมีหลายก็มี20 บาทนะคะ
20 บาท
แม่นนี่คือ
มี PFC ถามกันเข้ามาเนาะน้องบอน้องยูมักลงว่า20 บาทนั่นเอง20 บาทคือ20 บาทนั่นเองเนาะ
เฮามักเอิ้นแต่20,000 20 บาท20 บาทแต่เพิ่นก็งงเนาะบางคนเพิ่นก็งงว่า20 บาทคืออะไรเฮาก็สิมาอธิบาย20 บาทก็คือ20 บาทนะคะ <laughs> ทางหน้าก็จะประมาณนี้เนาะทางหลังก็จะประมาณนี้ถ้าแบ่งกันก็จะประมาณจิกครึ่งประมาณผู้ละ10 บาท
อีกไม่ได้
ที่เข้าไปรับชมกับกะถ้าเฮาผิดเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อเพราะว่าเฮาก็เว้าตามที่เฮาฮู้มาเนาะ
แม่น ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ
เฮาฮู้ส่ำใดเฮาก็อธิบายส่ำนั้น
โอเค เฮาก็สิมาว่าเล่าเรื่อง คือว่าเงินคนลาวถึงบ่มักใช้เงินเวียดนามนั่นเองเนาะ เนื่องจากว่าเงินเวียดนามเนาะ มีมูลค่าอัตราแลกเปลี่ยนต่ำกว่าเงินลาวนั่นเองเนาะ จะบ่ค่อยมักเห็นคนลาวใช้ปานใด เนื่องจากว่าอัตราต่ำกว่าเงินกีบนั่นเอง ถ้าว่าเฮาเอาไปใช้จ่ายนี่มีคนรับเอาบ่ ก็บ่ค่อยมีปานใดเนาะ ส่วนน้อยเนาะจะเอาเนาะ เอาเงินเวียดเนาะ ส่วนเฮา ส่วนหลายแม่นเขาเจ้าจะแม่นเอานำคนเวียดนั่นเองเนาะ คนเวียด
แม่น ส่วนหลายเฮาจะไป
คนจ่ายนำคนเวียดนั่นเอง
แม่น เฮาจะไปแลกเปลี่ยนมาเก็บสะสมไว้เอาเนาะ จะบ่ค่อยเห็นจ่าย คือแบบสมมุติเนาะ เงินลาวเฮามี 1 ล้านกีบเนาะ แต่ว่าเฮาไปแตกเป็นเงินเวียดก็ประมาณ 2 หา 3 ล้านหยวน โด่งเนาะ โด่งของประเทศเวียดนาม
นั่นเอง แล้วก็สามารถที่เฮาสามารถว่าเฮาจึงบ่สามารถจ่ายได้ ถ้าว่าเอาเงินโด่งเนาะมาแลกเปลี่ยนเงินลาวเนาะ เงินโด่งจะได้หลายกว่า
ถ้าว่าเงินลาวจะได้หลายกว่าเงินโด่ง
เอาเงินโด่งน่ะมาแลกเปลี่ยน เอาเงินโด่งมาแลกเปลี่ยนเงินลาว เงินลาวจะได้น้อยเนาะ เงินโด่งเนาะ เงินลาวจะได้น้อย สมมุติว่าเงินโด่งมี 200,000 เนาะ มาแลกเปลี่ยนเงินลาวก็สิต่ำเนาะ เงินลาวก็สิได้อยู่ประมาณ 100,000 ซะ เงินลาว ถ้าว่าเอาเงินลาวไปแลกเปลี่ยนเงินโด่งเนาะ เงินลาวมีประมาณ 200,000 ไปแลกเปลี่ยนเอาเงินโด่ง เงินโด่งก็สิได้เงินโด่งมาอยู่ประมาณ 400,000 แบบนี้เนาะ เฮ็ดให้สามารถเฮ็ดให้คนลาวเฮาบ่สามารถใช้จ่ายเงินโด่งประเทศเวียดนามได้หลายปานใดเนาะ บ่ค่อยใช้จ่ายเนื่องจากว่ามีอัตราแลกเปลี่ยนต่ำนั่นเอง ก็เห็นจ่ายบ่ ก็จ่ายอยู่เนาะ จ่ายนำคนเวียดนามนั่นเองเนาะ คนเวียดนามมาอาศัยอยู่ลาว เฮาก็จ่ายนำเพิ่นจังซี่นะ จ่ายนำคน ค่าร้านค้าตามปกตินี่จะบ่ค่อยฮับ
บ่ค่อยเห็น
บ่ค่อยฮับเอาเงินปานใดเนาะ เพิ่นบ่ค่อยฮับเอา แต่ว่าเอาไปแลกอยู่ร้านอัตราแลกเปลี่ยนแล้วจึงมาใช้เงินกีบไทยซื้อจ่ายได้เนาะ
แต่ว่าเฮา เวลาเฮาเอาเงินเวียดนามหั้นนะ ไปอันซื้อแบบเขาเจ้าแบบสมมุติเนาะ คนเวียดนามมาอาศัยอยู่ประเทศลาวเฮาหลายเนาะ ก็สมมุติเนาะนี่เนาะ เพิ่นจะมักมาซื้อเหล็กซื้อโลแบบนี้นะ พวกเฮาก็เคยเอาเหล็กไปขาย ก็เลยเคยถามเพิ่นเนาะว่า ถ้าเจ้าจ่ายเป็นเงินเวียดนามสิได้บ่ เพิ่นว่าบ่ได้เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็มาอยู่ลาว เพิ่นก็ใช้จ่ายเงินลาวเนาะ
แม่น เพิ่นบ่ค่อยพกพาเอาเงินเวียดนามมา เพิ่นว่าซี้เนาะ ถามเพิ่นก็บ่ค่อยมีว่าซี้ ก็ส่วนน้อยได้สิเห็นจ่ายในประเทศลาว แล้วก็สิเห็นในประเทศลาวเงินแบบนี้เนาะ แล้วก็เงินบาทไทยนั่นเองเนาะ เงินบาทไทยเนาะ เฮาจะมาเล่าเรื่องเงินบาทไทยบัดนี้ เงินบาทไทยถามว่าสามารถจ่ายอยู่ในประเทศลาวได้บ่ จ่ายได้เนาะ คนลาวชอบใช้จ่ายเงินแบบเงินบาทหลายกว่าเงินเวียดเนาะ เนื่องจากว่าสินค้าส่วนหลายก็สินค้ามาจากประเทศไทย แล้วก็เฮาเอาไปจ่ายนะโดยที่บ่เอาไปห้านอัตราแลกเปลี่ยนคนลาวก็รับเอาเงินบาทไทยได้เนาะแล้วก็มีค่า
มีเรทสูง
มีเรทมีเรทสูงกว่าเงินกีบนั่นเอง ถ้าว่า1บาทเนาะ1บาท1บาท
1,000 บาท
1,000 บาทของเงินบาทเนาะก็สิตกอยู่เงินกีบ300,000เนาะ350,000 กีบ
350,000 กีบ แต่ว่าถ้าไปเทียบใส่กับเงินเวียดก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกเนาะ
เงินเวียดเงินลาวเพิ่มขึ้น ถ้าว่าประมาณ 3,000 3,000 3,000 เงินบาทเนาะตกอยู่เงินลาว1ล้านกีบหรือล้านปลายเนาะทุกคน20บาท20บาทนี่ตกอยู่เงินลาวเท่าใดน้องบอม
7,000 กีบเนาะ
7,000กีบ ถ้าว่า20บาท 20บาทเงินลาวได้ทุกคน ถ้าเป็นเงินลาวเนาะ20บาทก็สิถึกอยู่20,000กีบพุ่นได้ และอันนี้ถึกอยู่20บาทนี้ถึกอยู่
7,000 กีบ
7,000 กีบคือว่าแพงเติบเนาะถ้าว่า1บาทนี่ถึก300,000กีบปะโต้
1,000 บาท 1 บาทเดี๋ยวน้อง
1,000 บาทน้องยูอยากมีใบ1,000 บาทหลายๆเนาะไปแบบนี้หลายๆ เพราะว่าใช้จ่ายง่ายทุกคน
ถูกผากง่าย
แล้วเราแบบว่าเอาไปอยู่ค่ะแบบสินค้าเนาะตามท้องตลาดจังซี่นะทุกคนเราสามารถใช้เงินบาทได้เนาะ
ได้เนาะ
จ่ายเลย
บ่ถ้าไป
โดยบ่ถ้าไปหาอัตราแลกเปลี่ยนแม่ค้าเพิ่นก็รับเอาเนาะส่วนหลายเนาะเนื่องจากว่าเพิ่นหันก็เอาเงินตัวนี้ไปจ่ายเพราะว่ามีอัตราเรทสูงละเอาเงินตัวนี้ไปจ่ายเนาะทุกคนเพิ่นบ่ฮู้ว่าอัตรามันสิต่ำหรือลดลงถ้าสมมุติว่าเขาเอาเฮ้อเพิ่นเนาะแล้วเงินต่ำเนาะทุกคนเพิ่นก็มีความว่าอันเสียเงินลดลงอีก แต่ว่าถ้าเราเอาอันนี้ไปเฮ้อเพิ่นเนาะแล้วเพิ่นไปแตกแล้วเพิ่มขึ้นหาเพิ่นก็ได้เงินขึ้นอีกแต่เอาตัวนี้ไปเพิ่นก็บ่ค่อยมักเอาเพราะว่าเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าสิอัตรามันสิเท่าใดเดี๋ยวนี้เนาะเพิ่นก็เลยว่าบ่อยากรับเงินก็คือเงินนี้หนึ่งหยังขอน้องบอม
1หยวน
1หยวน1หยวนนั่นเองเนาะ1หยวนก็สิถึกอยู่1,000กีบเนาะอันนี้ก็ถามว่ามีคนซื้อเออมี
เอามีคนใส่บ่
มีคนใส่บ่ก็มีอยู่เนาะแต่ว่าบ่ค่อยมีบ่ค่อยใช้จ่ายปานใดเนาะถามว่าใช้จ่ายก็ใช้จ่ายนำคนจีนที่มาอาศัยอยู่ลาวเท่านั้นเนาะเพิ่นก็สามารถใช้จ่ายนำกันได้แต่ว่าเอาไปใช้จ่ายตามท้องตลาดนี่เพิ่นจะบ่รับเอาอีกปานใดเนาะเพราะว่าเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าสิอัตราเท่าใดแล้วเพิ่นก็บ่กล้าเอาหั้นน่ะส่วนหลายเอาแต่เงินบาทเนาะ
อันนี้เราต้องแม่นเอาไปแลกอยู่อัตรา
หาอัตราแลกเปลี่ยนก่อน
แม่น
จึงสามารถ
จ่ายได้
ไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินกีบจึงสามารถจ่ายได้1,000กีบ1หยวนก็คือถึกอยู่1,000กีบ
1,000 1,000ปลาย1,000ปลายปลายเท่าใดบ่ฮู้เนาะปลาย200 300เฮาก็บ่ฮู้ <laughs> แต่ว่าเฮาก็มักเห็นเนาะตอนนั้นมีอ่าวเฮาเนาะอ่าวเฮาเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศอยู่จีนเนาะอยู่กับพวกคนจีนเนาะกับเห็นเพิ่นจ่ายอยู่เงินจีนเนาะแต่บ่เห็นเพิ่นจ่ายอยู่นำแบบร้านค้าธรรมดาทั่วไปบ่เห็นเพิ่นจ่าย
เพราะว่าเพิ่นจ่ายก็บ่มีผู้เอาบ่แม่นผู้เห็นเพิ่นจ่ายเพิ่นจ่ายแล้วบ่มีผู้เอาแล้วเพิ่นก็เลยว่าบ่จ่ายเพิ่นก็เลยว่าไปหามาแล้วก็แตกเป็นเงินกีบส่วนหลายจะประมาณนี้ โอเคทุกคนคลิปวิดีโอนี้น้องบอมน้องยูก็อธิบายประมาณนี้เนาะค่ะสาความเข้าใจของเฮาคือเงินที่เพิ่นบ่มักใช้จ่ายก็คือมันมีอัตราแลกเปลี่ยนนะต่ำกว่า
อัตราเลทต่ำ
อัตราเลทต่ำกว่าเงินลาวนั่นเองเนาะถ้าราคาเงินบาทมีอัตราเลทสูงนั่นเองถือว่า
สูง
สามารถใช้จ่ายได้และก็ใช้จ่ายในสินค้าแบบ แบบเป็นสินค้าไทยได้หั้นนะเฮาก็เลยว่าสามารถใช้จ่ายได้
แม่น สินค้าบริโภค อุปโภคอีหยังก็เป็นสินค้าไทยเนาะคนลาวนิยมใช้เนาะก็ประมาณใช้จ่ายได้เนาะเงินบาทเนาะก็นิยมใช้หลายคนอยู่เนาะ
โอเคเฮาเว้าประการใดผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนหลายๆเด้อเนาะ
เฮา แม่น ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ
นี่ อันนี้คือซาความคิดของพวกเฮาเนาะถ้าว่า พวกเฮาต้องเว้าผิดพลาดอีหยังก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ
แม่น
เฮาแค่เอามาตอบคำถามที่ FC ถามมาเนาะว่าเป็นหยังคือบ่มักใช้เงินเวียดนามเนาะก็ย้อนสาเหตุแบบนี้เลยที่คนลาวบ่อยากใช้เนาะมันมีหลายสาเหตุแล้วก็อีกสาเหตุนึงคือเงินบาทมีอัตราพุ่งสูงกว่าเงินลาวนะเฮาก็เลยสามารถใช้ได้ โอเคคลิปนี้เราก็จะลาทุกคนไปก่อนเด้อไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะขอฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูเฮ็ดคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
กดติดตามให้พวกเราเฮ็ดคลิปเด้อเนาะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย